ลูกค้ามาการคือรถวิ่งไม่ออกท่ออินเตอร์แตก แต่ทีเนี้ยพอเรารื้อมาที่จะเปลี่ยนท่ออินเตอร์ เจออะไรบางอย่างเข้า อันนี้เป็น บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี นี่คือไอน้ำมันเครื่องที่มันเข้ามานะเจ้าตัวถังดักไอเนี่ยเขาจะดักไอน้ำมันเครื่องวิ่งเข้ามาในตัวท่อกรองอากาศ แล้วกรองอากาศก็จะดูดไปหาทางอากาศทั้งหลาย พอเขาวิ่งไปอ่ะน้ำมันเครื่องที่มันมีอุณหภูมิมากอ่ะมันมากองอยู่กับท่ออินเตอร์เนี่ยแล้วท่ออินเตอร์ก็โดนแรงดันบ่อยๆเข้า มันก็เลยย้วยนิ่มฮะจาลองบีบให้ให้ดู มันจะนิ่มๆไปเลยนี่แหละเหตุผลที่เขาแตกเพราะว่าน้ำมัน แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูต้นขั้วกันว่าทำไมไอ้น้ำมันน่ะมันถึงออกมาเยอะขนาดนี้ อันนี้ไหลออกมาจากท่ออินเตอร์นะท่ออินเตอร์ที่มันแตกแล้วอ่ะหลังดักไอ้น้ำมันก็เห็นอยู่ตามสภาพนั่นเลยฮะก็เราทำการแก้ไขโดยการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจสอบหัวฉีดดูว่ารั่วไม่รั่ว ตอนนี้เราต้อง flushing ก่อนเพื่อ cleaning ในห้องเครื่องให้มันสะอาด แล้วเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปแล้วเรามาดูหัวฉีดอีกทีหนึ่งครับหลังจากที่เราได้ทดสอบและไล่ตรวจเช็คพวกระบบหัวฉีดสรุปไม่รั่วนะฮะผมได้ทำการเปลี่ยนท่ออินเตอร์ แล้วก็ทำการ flushing และเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เป็นเกรดที่เหมาะสมฮะไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจจะเป็นที่เกรดน้ำมันไม่เหมาะสมกับเครื่องยนต์ฮะมันเลยทำให้เป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นฮะยังไงก็ขอฝากผู้ใช้รถไว้ด้วยฮะถ้าเกิดเติมน้ำมันควรเลือกเกรดน้ำมันที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์หรือรถของเรานะครับเพราะถ้าเกิดเราเติมเกรดน้ำมันที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่ตรงสเปคเขาเนี่ยเกิดปัญหาแน่นอนครับ